สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานะครับ ดูรีวิวการใช้งานเมนูนะครับต่างๆนะครับ ของตัว OBD2 นะครับรุ่น TS0 นะครับคือตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่ซื้อ สินค้าตัวนี้ไปนะครับ จะเป็น OBD รุ่น TS0 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับการเข้าเมนูนะครับ ของตัวนี้ว่า เราจะไปเซตค่าอะไรบ้างนะครับลำดับแรกนะครับ ก็คือการเข้าเมนูปุ่มการใช้งานจะมี 3 ปุ่มแบบนี้นะครับ 1 2 3 นะครับ จะได้จากซ้ายไปขวานะครับ 1 2 3 แบบนี้นะครับ การเข้าเมนูนะครับของเกจ TS0 นะครับ เราจะกดปุ่มกลางนะครับ ค้างไว้ 2 วินาทีนะครับ กดค้างแช่ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวเกจก็จะขึ้นเมนูให้มาแบบนี้นะครับ ก็จะมีไอคอนของตัวเมนูความเร็วนะครับ จะเป็นขึ้นมานะครับ เรากดปุ่มขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นรอบต่อนาทีนะครับ เป็นเชื้อเพลิงนะครับ เป็นเทอร์โบนะครับ เป็นเวลานะครับ แล้วก็เป็นการตั้งค่าแล้วก็กลับมาที่ความเร็ว เมนูจะมีแค่นี้นะครับทีนี้เราจะเซตความเร็ว เรามาเข้าดูเมนูความเร็วกันนะครับเมนูความเร็วนะครับ เราก็กดปุ่มกลางเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือการปรับความเร็วนะครับ คือกรณีที่OBD กับไมล์นะครับของรถ ไม่ตรงกันนะครับ ให้เราปรับความเร็วตรงนี้นะครับ โดยการเพิ่มเข้าไปทีละ 1% 1% แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มันใกล้เคียงกันนะครับ แต่ลองขับที่0ก่อนนะครับ 0% ดูก่อนว่ามันตรงไหมนะครับนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ เลือกความเร็วก็เป็น OBD อยู่แล้วนะครับ หน่วยความเร็วนะครับ ก็จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงกับนะครับไมล์นะครับไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ประเทศไทยก็จะใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะครับ ส่วนการแจ้งเตือนความเร็วนะครับ ก็คือเราอยากจะให้ OBD เตือนที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เราก็กดลงไปให้แถบสีเหลืองกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดปุ่มซ้ายเพื่อลดนะครับ ลดค่านะครับ ที่เราจะแจ้งเตือนความเร็ว กดปุ่มขวานะครับ เพื่อเพิ่มนะครับ ใช้งานง่ายนะครับแค่นี้นะครับ อันนี้คือเมนูตั้งเตือนความเร็วนะครับ เมื่อเราจะไปตั้งค่าเมนูอื่นก็ให้กดปุ่มกลางค้างไว้นะครับ แช่ไว้แบบนี้นะครับ ก็จะออกมา แล้วกดปุ่มขวานะครับ รอบนะครับ รอบก็คือ เราอยากจะให้รอบของตัว OBD เนี่ย เตือนที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือกดเลื่อนลงมาตรงเตือนรอบต่อนาทีตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มกลางนะครับยกตัวอย่างสมมุติเราอยากจะให้เตือนที่ 4,500 รอบนะครับ เราก็กดปุ่มซ้ายนี่นะครับ เพื่อลดค่านะครับ แล้วกดลงมา 4,500 รอบแบบนี้นี่แค่นี้เองนะครับ เกจก็จะเตือนที่ 4,500 รอบให้เรานะครับ โดยจะมีแสงไฟสีแดงกระพริบตรงนี้แจ้งเตือนให้นะครับ ต่อไปมาดูนะครับ เมนูเชื้อเพลิงนะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือลำดับแรกที่เราไปนะครับ ก็ให้ลูกค้านะครับ ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ คือตัวเปลี่ยนหน่วยตรงนี้นะครับ ก็คือ CC ของรถนั่นเองนะครับ ก็คือเราจะ กดนะครับ สมมติยกตัวอย่างตัวนี้คือโรงงานจะตั้งมาที่ 1.6 ลิตรนะครับ สมมติรถของเราเป็น 3.0 อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องปรับ ไปให้เป็น 3.0 นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของตัว OBD เนี่ยคำนวณได้ใกล้เคียงกับรถมากที่สุดนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ใครที่เครื่องยนต์ 2,000 นะครับ ก็ลดลงมาตรงนี้นะครับ ก็คือการปรับ ค่า CC ของรถนะครับ ให้ตรงกับ OBD เพื่อคำนวณค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงให้ตรงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนนะครับก็จะมีการ หน่วยของเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะมีเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เป็นลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ รถบางรุ่นก็อาจจะรองรับกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าไม่รองรับก็ต้องดูเป็นลิตรต่อกิโลเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปหน่วยเทอร์โบนะครับ ก็สามารถที่จะปรับค่าเทอร์โบได้นะครับ โดยเลื่อนมาตรงนี้นะครับ หน่วยเทอร์โบกดปุ่มกลางนะครับ แล้วก็จะเป็น100 kPa นะครับ เป็นหน่วย PSI หน่วยปอนด์นะครับ หรือเป็นบาร์ มีแค่นี้นะครับสำหรับเทอร์โบนะครับ ก็ใช้งานแค่นี้นะครับ เวลานะครับ โซนเวลาของประเทศไทยนะครับ ก็จะตั้งไว้ที่บวก 7.00 นะครับ ก็คือตรงนี้เลยตอนนี้จะตรงนะครับ คือบ่าย 3:06 นนะครับ นะครับ ส่วนการพักเตือนเวลานี่ก็คือเป็นโหมดที่ว่าแจ้งเตือนเวลาเราขับรถนานนะครับ เราขับรถติดต่อกัน 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ อันนี้ 4 HR คือ 4 ชั่วโมงเนี่ย คือตัว OBD จะ มีเสียงเตือนนะครับ ให้เราเหมือนกับเรารู้ว่าเราขับรถมาถึง 4 ชั่วโมงแล้วให้เราพักรถอะไรทำนองนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ ต่อไปการตั้งค่านะครับ สวิตช์เตือนนะครับ ตรงนี้ก็คือการเปิดปิดเสียงนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนสัญญาณ เตือนน้ำหล่อเย็นนะครับ คือการตั้งเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ เราอยากจะตั้งเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำที่เท่าไหร่ก็สามารถกด ปุ่มซ้ายด้วยการลดตัวเลขกดปุ่มขวาด้วยการเพิ่มตัวเลขนะครับ ค่ามาตรฐานที่ใช้กันก็จะอยู่ที่ 105 องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งเป็น 105 องศาได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสัญญาณเตือนแรงไฟแบตเตอรี่นะครับ ก็โรงงานตั้งมาให้แล้วนะครับที่ 10 โวลต์นะครับ ชุดแรงดันไฟฟ้านี่ก็คือรถเราตอนนี้มีแรงดันไฟฟ้าก็คือแรงดันจากแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ความสว่างหน้าจอนะครับ ก็มาปรับตรงนี้นะครับ ก็คือกดปุ่มกลางนะครับ ก็คือสามารถที่จะ ปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับ ก็จะมีโหมด auto แบบนี้นะครับ ตั้ง auto ก็คือตัว OBD จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับแสงไฟให้อัตโนมัตินะครับ แสงของหน้าจอให้อัตโนมัตินะครับ โดยตัว OBD จะมีเซ็นเซอร์ ให้อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อแสงสว่าง พอเพียงนะครับ OBD ก็จะปรับให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือสามารถเดี๋ยวเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับเนี่ยเพิ่มได้นะครับ เพิ่มลดได้ถึง 9 ถึง 11 นะครับ 11 step นะครับ นะครับก็ประมาณนี้ลองใช้ดูนะครับ การปรับความสว่างนะครับ ต่อมาความคมชัดนะครับ คือความคมชัดของหน้าจอนะครับ โรงงานตั้งมาที่ 24 นะครับนี่ครับตั้งค่า MP lamp นี่ก็คือตัวไฟตรงนี้นะครับ สามารถตั้งเป็นแบบ auto นะครับ คือแบบนี้ก็คือเขาจะ ปรับแสงให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ หรือปรับเป็น step 1นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ปรับได้ 11 ระดับนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ หรือตั้งเป็น auto ผมว่าตั้งเป็น auto จะดีกว่านะครับ เขาจะคำนวณแสงให้อัตโนมัติ หรือถ้าเราไม่ชอบเลยก็ปิดได้ off ไปเลยนะครับ ก็จะปิดไปเลยแบบนี้นะครับถ้าเปิดไว้ตั้งเป็น auto นะครับ แนะนำตั้งเป็น auto ไว้ ต่อไปตรงนี้ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ คือตัวเครื่องจะคำนวณให้ auto อยู่แล้วนะครับ ตั้งค่าโรงงานก็คือการ reset ค่านะครับ ที่เราอาจจะตั้งไว้แล้วเราลืม อยากจะตั้งใหม่ทำยังไงก็คือให้กด ปุ่มกลางตรงนี้นะครับ ตั้งค่าโรงงานคือคืนค่าโรงงานไปนั่นเองนะครับ ส่วนการล้างค่า DTC คือการลบโค้ดนะครับ คือการลบโค้ดนะครับ ตัวโค้ดก็ สำหรับ OBD นะครับ ชี้แจงนิดนึงว่าไม่ ได้สามารถลบได้ทุกโค้ดนะครับ อันนี้ต้อง เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ มันจะสามารถ ลบโค้ดได้ในกรณีที่โค้ดนั้นนะไม่รุนแรงนะครับ คือเป็นโค้ดทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นโค้ดที่รุนแรงนะครับ หรือโค้ดที่ทางโรงงานผลิตรถเขาล็อกไว้ในกล่อง ECU เนี่ยเราก็จะลบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจให้ตรงกันนะครับ OBD เนี่ยไม่สามารถลบโค้ดได้ทุกโค้ด แต่ลบได้ในบางโค้ด ที่เป็นโค้ดทั่วไปนะครับ แต่ OBD จะช่วยให้ท่านสแกนโค้ดได้นะครับ ให้ท่านรู้ได้ว่ารถของท่านเกิดปัญหาอะไรแน่นอนนะครับ อันนี้แต่ว่าการลบโค้ดนะครับ ก็อยู่ที่ว่าโค้ดนั้นจะลบได้หรือไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูว่าโค้ดนั้นคือโค้ดอะไรนะครับ มาตรงนี้ก็ถือว่าหมดแล้วนะครับ ก็กดปุ่มกลางค้างไว้นะครับ ก็หมดนะครับ ก็กลับมาที่ความเร็วเหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ การเมนูก็มีแค่นี้เองครับสำหรับ TS ZERO นะครับ ส่วนหน้าจอเขาสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ รับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ สอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทร แล้วก็รายละเอียดจะทิ้งไว้นะครับ ที่ รายละเอียดด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้สวัสดีครับ